ผู้หญิงคนนี้ บ่ได้ดีบ่คืนถิ่นฐาน อดเอาพ่อแม่ทั้งบ้าน อีกบ่นานลูกคงได้ดี ตอนนี้ยังสู้ถึงแม้นความรู้แค่เพียงมสี่บ่ได้จบปริญญาตรี แต่ชีวิตนี้บ่เคยท้อถอย จะขอให้อดออมเพื่อเตรียมพร้อมจะไปสร้างฝัน
สวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อย พลัดถิ่น Channel มื้อนี้มาพ้อกับสาวน้อยอีกแล้วพี่น้องคนเก่าคนเดิมเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวน้อยก็มาส่งน้องมีนาเนาะ อยู่หมอชิตเด้อจ้าเด้อซึ่งตอนนี้สาวน้อยก็มากับเอื้อยแล้วกับน้องพรเนาะจ้าตอนนี้เขาทาเนาะ เขาทาอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อสิให้เบิ่ง สาวน้อยบอกว่า กินบ่ก๋วยเตี๋ยวสิเลี้ยงพะนะ พอสิเลี้ยงปึ๊บนะกิน สองคนน่ะเห็นบ่ ของฟรีน่ะมักมักพี่น้องเลยฟ้าวยางนั่งรถ สิให้เบิ่ง
ไปก็งามค่ะ
ทำอะไรกันคะ
ดูคลิปมะม่วงของฟรีเราต้องนั่ง
เมื่อกี้ตอบว่าไม่กิน
เขาบอกว่าของฟรี
อ๋อตอนถามไม่ได้บอกว่าของฟรีใช่ไหม พอบอกว่าของฟรีนี่รีบนั่งเลยเนาะ สั่งยัง
สั่งแล้ว
ฉันน่ะ
มึงกินอะไรสั่งดิ
ฉันสั่งอะไร
เอาจะไม่รู้ก็มึงบอก มึงกินอะไรมึงให้สั่งเหรอ มีหมดเลยในเนื้อเมนู
เขาบอกไปนั่งคนพัดลม
มานะ
ฮ้อนน่ะ
นี่อยู่ลม
โอเคมีอย่างไหนล่ะ
โทษที มีทุกอย่าง
ป้าสุสั่งสุบ่เบิ่งราคาเนาะ ใหญ่ใหญ่ดิน ว้าว เอาหมูกรอบจานหนึ่งค่ะ
กะเพราหมูกรอบหนึ่ง
ว้าวทุกคน ตายแล้วคอย
ข้าวนันเตี๋ยวแวะเข้ามาก่อนเลยนะครับ
อันนี้
เอาทะเล
ทะเลค่ะกับเพราทะเลดูหน้าสิ โอ้บ่เหมือนเลยเนาะ ผสมสิว่ากินกับข้าวทะเลอันนี้เบิ่งนะชาข้าวกิน
อืมอืมรีบต่อแต่เก็บ หาว่า
ให้มันมาอีกจานหนึ่งก่อน
แล้วให้มันกินเลยบ้างไหม
<laughs> จะข้าวกิน
ครับ เออสั่งจานใหม่หมูเผ็ดได้ไหมจานตัวไหน
ไปบอกเขาดิล่ะ
พี่เอาไม่เผ็ดได้ไหมครับไม่เผ็ดมาก
เผ็ดน้อย
โปรโมทเลยโปรโมทเลย
ก็หมด ต้องชิมก่อนว่าอร่อยไหม ชิมดูดาวอร่อยไหม แบบเห็ดแบบที่ดูสองคน ดาวทำสิ
กูยังไม่ได้กิน
พรทำสิ อ้าปากมึงอือนี่กินเด้อ อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บพี่น้อง เอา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  นี่จ้ะทุกคนมาแล้ว จานละเก้าสิบบาทจ้ะพี่น้อง หมูกรอบจานละเก้าสิบบาท แซ่บบ่น้องพร จะแม่นให้ ขี้หลัก ทุกคนเห็นขี้หลักบ่สั่งทะเลก็จะกิน
อืม
แซ่บบ่ มันก็มีอยู่แค่นั้นเนาะ บ่กินสิเฮ็ดได้ได ตักเอาสิ
เออนี่
ได้พอได้ได้
เอาเอาเถอะ
อ้าว
ยกมือนำสองคน
รอดอยู่บ่มึง พอยัง
โอเค
ขายอะไรอะ
จะถ่ายพวกเธอหรือเปล่า อ้าวพี่น้อง จานละเก้าสิบบาท ชิมเบิ่ง อืม
ฮ้อนนะ
แซ่บอยู่
จักโมงเลยเนี่ยพร
บ่มีก๋วยเตี๋ยวฉันเอาก๋วยเตี๋ยว
มึงเห็นก๋วยเตี๋ยว
มันก็บ่กินก๋วยเตี๋ยว
อยู่บ้านกูเห็นก๋วยเตี๋ยวกูห้ามกินก๋วยเตี๋ยวมาโทรศัพท์เออล่ะ
แซ่บเนาะ
พิจารณาอันอันอันเก่า อันนี้
อืม
แบบมันยังเป็นน้ำอยู่นะ
แล้ว
มึงก็เว้าดังดังละอีนี่ก็ได้
เอ้าก็อยากคนไปทุกห้องก็ต้องบอกเขาได้ เราเป็นลูกค้า
มึงยมหัวมึงนะลูกค้าเขาบ่เอิ้น
กินไปเถอะ
อืม
เอาน้ำไหม
ไปซื้อเอาในเซเว่นมาวันนี้น่าจะแพง
อืม อืม
มึงเอาข้าวใช่ไหม
มันเยอะกินเลย
อ๋อ
กินช่วยหน่อยดิ
กูอะกินแบบวันนี้กูกินข้าวมันห้ารอบ
วันละรอบกินแค่นี้ก็พอแล้ววันนี้
มึงอ้วนขนาดนี้นะ มันไม่ได้บูลลี่
เขาไม่เรียกว่าอ้วน
อะไร
เขาเรียกว่า คนมีอันจะกิน
มึงหมักเขา
อ้าว บ่มักเขาสิสั่งให้หยังเขา สั่งเส้นก็
อาบาตะมูด
หืม
อาบาตะมูด เลง
จักภาษาหยังพี่น้องอาบาทอาเบ
เออได้มึงเออ <laughs> มึงเข้าใจค่ะ
ไอ้เตี่ยมันกินข้าวแล้วเหรอ
นะ ซื้อขนมให้แล้ว
อยู่ขึ้นนครแกงเอาให้กินแล้ว
ตอนนี้บ่มีเลยแล้วตอนมาบ่มีเขา เขาอ่ะ
ตอนของมือบ่มีแล้วเนาะ
บ่มี
จริงเหรอ
มีแต่ตอนมาเออถูกรอบ
ธรรมดาบ่ค่อยมีแต่เทศกาลสิมี
เอาเหรอ
อืม พอ
กินขนมสามอันก็พอละ
ไม่มึง
กินมันหมดแล้วมันแพง
ใช่ จานละเก้าสิบบาท อันนี้น่าจะร้อย กินให้หมด
เก้าสิบค่ะ
เก้าสิบหมดเหรอ จานละเก้าสิบบาท
อ่านะ ห้าสิบแพงแพงสุดเนาะ
อืม ประมาณนั้น เธอก็ดูเลยว่ามันที่ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่มันเนียนเนียน
กินให้หมดเลย
บอกกินเลย อืมมันแข็ง
แพงก็ต้องกินเก้าสิบบาท แพงก็ต้องกินเก้าสิบบาท อืมรู้คะ
ค่ะ
อืม
เก้าสิบบาทนะต้องกินให้หมดเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท อืม
แต่ว่าแซ่บ
นั่นเหรอ เหงื่อก็เปียกหลังมันพอ
บ่มี
แล้วก็ห้อนค่ะห้อนนะคะ ข้างหน้า
ไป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 
โทรศัพท์เดี๋ยวลืมโทรศัพท์อีกเลย
เท่าไหร่คะพี่
คุณถามเก้าเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่คะ
รวมหมดเลยนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบได้ไงไหม
บอกบอกบอก ไม่ค่อยได้ยินพูดแล้วก็ไม่
ขอบคุณค่ะ ไม่ อยากสิถาม
ว่า
อยากที่ถามคนนี้ เก้าสิบบาททำไมไม่กินคะ
มันดี
เก้าสิบบาทเบิ่งเรื่องกองเอเล น้องพรเก่งมากน้องพรเก่งมากน้องพรกินหมด น้องพรรู้จักว่า เออของมันแพง แต่น้องดาวเนี่ยไม่น่ารักเลย <laughs> เอาสิเอาสิเอาสิ เออกินไม่หมดก็เทลงกระเป๋าไปกินที่บ้าน
ลาดในกระเป๋าเลยนะ
ไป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 
ไหนไม่เอาหมู
กินแล้วแล้วก็หิวน้ำพี่น้องสิเข้าเซเว่นก่อน เพราะว่า <laughs> ของเขามันแพงน้ำมันก็คือสิแพงต้องมาซื้อเซเว่นต้องมาซื้อน้ำอยู่เซเว่นพี่น้อง ข้าวจานละเก้าสิบบาท
ซื้ออะไรให้กัน
ใช่ดีนะ
เขาซื้อนั่นนี่นะให้มัน
ชื่อยัง
ไอ้มันก็ไอ้ผู้บ้างเลยอันตามนะ
มันใส่ดีป่ะล่ะ กินกะแลมไหม กะแลม
นี่หน่อยอ่ะ กินกันนะ
ฮะ
กินคนละกึ่ง จะได้ไม่ต้องถือ
อืม
อิ่มไม่กินกัน
นี่นี่เอาน้ำนี่เอ้ยเอานี่พอนี่เอาตัวนี้ ขวดนี่แหละเจ็ดบาทเนี่ย เออนี่เอาขวดนี่
นี่
เออ เอาแค่นั้นเหรอ
อืม
เขาเซเว่นนี่ซื้อน้ำขวดเดียวนี่นะ
เออมาตากแอร์มันค่ะ
<laughs> จากแอร์ แหลมเลย
นี่ยังเขาเซเว่นจะซื้อก็เกรงใจ
อ๋อยังยังมาตากแอร์พี่น้องแล้วก็ซื้อน้ำขวดหนึ่งคักคักคักแจ๋วน้องดาว น้องดาวทำ น้องดาวทำดีมาก แกะแกะเออกิน ไปออก อ่าเขาเซเว่นกินน้ำขวดดิน ได้ เพื่อนเธอน่ะ รปภเผาทางเขาเซเว่น
ไม่ได้หลบไหนมั้ง
อืม ชื่อกระเป๋าเดินทางมาล่ะ
เดินทางไม่ใช่
เราไม่ต้องเดินไงกระเป๋าเดินทาง
เสือแล้วมัน
แห่ ไปเมื่อไปไปไปเอาไหล
ไปทางไหน
แมนเชื่อฉัน สิกลับแล้วพี่น้อง กินข้าวอิ่มละ สิไปนั่งรถเมล์ กลับแล้วจ้าทุกคน
มันต้องทำ
น้องพรคนหาม
ตอนท้องออกแล้ว
น้องพรคนหามนะเนี่ยห้ามหาม โอเคพี่น้องสิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบาย